คำถามของเฌอเอมนะครับมีอยู่ว่าในปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์มีการใช้คำวิพากษ์วิจารณ์นางงามในทางที่ไม่ดี คุณมีความคิดเห็นและจะจัดการปัญหานี้อย่างมีการใช้คำวิพากษ์วิจารณ์นางงามในทางที่ไม่ดีคุณมีความคิดเห็นและจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรหกสิบวินาทีเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เอมคิดว่าเราไม่มีวิธีจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ เพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์เป็นหนึ่งในสิทธิเสรีภาพซึ่งคนไทยทุกคนควรมีภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย แต่สิ่งที่เอมอยากจะฝากถึงแฟนนางงามและคนทั่วไปทุกท่าน ไม่ใช่แค่เพียงกับวงการนางงาม แต่การกับการติชมบุคคลสาธารณะ นั่นก็คือทุกคนมีตัวตนหลายด้าน ที่สำคัญก็คือทุกคนเองก็มีด้านที่คุณไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปต้องตระหนักอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่นางงามต้องตระหนักเหมือนกัน เมื่อคุณเป็นนางงาม มีชื่อเสียง คุณมีชีวิตอยู่บนสองระนาบเท่านั้น หนึ่ง คุณอยู่บนความเข้าใจของตัวเอง สอง คุณมีชีวิตบนความเข้าใจของคนอื่น และในการจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของเอมเองนะคะ เอมจะต้องเข้มแข็งยืนหยัดกับแนวคิด เพื่อบอกว่าแม้ว่าจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์มาอย่างไร เราก็พร้อมจะบอกในสิ่งที่เราเชื่อเสมอ พร้อมจะ advocate อุทิศให้กับสิ่งที่เราคิดว่าดี และทำอย่าหยุด เพราะระหว่างทางที่คุณบากบั่น คุณจะเจอคนที่สนับสนุน และคนเหล่านั้นจะทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์หรือแม้แต่สิ่งที่
ขอบคุณครับ หมดเวลา หกสิบ วินาทีครับ นั่นคือคำตอบของเธอครับทีแล้วเราจะทำการปิดสัญญาณไมค์นั่นหมายความว่าหมดเวลาในการตอบคำถาม
หกสิบวินาที
และ จากรายชื่อผลที่อยู่ในมือของผมนี้นะครับ ลำดับของการตอบคำถามนั้น ได้แก่ เอ็ม จี แอล แอล หนึ่งศูนย์ เอ็ม จี แอล แอล หนึ่งสาม เอ็ม จี แอล แอล ศูนย์สอง และ เอ็ม จี แอล แอล ศูนย์เก้า ตามลำดับนะครับ
และลำดับแรกครับผมขอเรียนเชิญ เอ็ม จี แอล แอล หนึ่งศูนย์ ยูยี่มณิกาทิพเนศครับ
ในขณะที่อีกสามท่านที่อยู่ด้านบนเวทีนั้นนะครับ จะต้องทำการสวมหูฟังครับ เพื่อที่จะไม่ให้ได้ยินคำตอบ ของเพื่อนผู้เข้าประกวด Top Four ด้วยกันเองครับ
เอาละครับยูยี่ครับ พร้อมสำหรับ Final Question ไหมครับ ตอนนี้สูดหายใจเข้าลึกๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆของเราเตรียมตัวใส่หูฟังสักครู่หนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเธอทั้งสี่คนจะเป็นคำถามเดียวกันทั้งหมด และจะมีเวลาในการตอบคำถามเพียงแค่ หกสิบ วินาทีเท่านั้นครับ
หกสิบ วินาทีก่อนที่จะทำการปิดสัญญาณไมค์ คำถามนะครับ ผมจะอ่านแค่เพียงหนึ่งรอบเท่านั้น ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ตอนนี้ให้เวลาน้องๆทั้งสามท่านบนเวทีได้เตรียมความพร้อมเพื่อให้ วันนี้การตัดสินเป็นไปอย่างยุติธรรมและน้องๆได้แสดงศักยภาพได้อย่างเต็มความสามารถที่สุด เอาละครับ และตอนนี้ เอ็ม จี แอล แอล หนึ่งศูนย์ ยูยี่มณิกาทิพเนตรครับ คำถามของคุณมีอยู่ว่า หากว่ามีเยาวชนรุ่นใหม่กำลังเกิดความสงสัยว่าการประกวด Miss Grand Thailand มีขึ้นเพื่ออะไร คุณเองในฐานะผู้เข้าประกวด จะมีวิธีบอกกับเยาวชนเหล่านั้นอย่างไร เพื่อให้เขาเหล่านั้นเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่และคุณค่าของเวที Miss Grand Thailand และสามารถยึดคุณเป็นแบบอย่างที่ดีในอนาคตได้ หกสิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ทุกคนเคยได้ยินคำพูดที่ว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานไหมคะ นี่คือวาทกรรมที่ส่งต่อพลังให้กับผู้คน และส่งต่อพลังให้กับสังคม องค์กรมิสแกรนด์ของเราก่อตั้งมาสิบปี แล้วก็ได้ส่งต่อพลังและได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้แก่สังคมทุกๆมิติ นี่แหละค่ะ องค์กรที่แข็งแกร่ง สร้างนางงามสู่สังคม สร้างนางงามที่มีคุณภาพ องค์กรมิสแกรนด์นะคะ อยู่ได้เพราะความแข็งแกร่ง นี่คือเหตุผลเดียว ที่ทำให้ยุยี่รู้สึกว่า องค์กรมิสแกรนด์ควรจะได้รับการยกย่อง แล้วก็เด็กๆเยาวชนทุกคนควรจะเอาเป็นแบบอย่าง เพราะถ้าคุณไม่แข็งแกร่ง คุณจะอยู่ในวงการนี้ไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
และนี่แหละครับคือคำตอบของเธอ เอ็ม จี แอล แอล หนึ่งศูนย์ ยูยี่มณิกาทิพเนศ และขอเรียนเชิญนะครับท่านต่อมา เอ็ม จี แอล แอล หนึ่งสาม ปิ่นพัสวนันท์สิงห์ทิพย์ครับ
เอาละครับ
น้องปิ่นจะเป็นคนที่สองนะครับในการตอบคำถามเรียนเชิญน้องปิ่นเลยนะครับ
มีปัญหาใช่ไหมครับขออนุญาตครับทีมงานของเราครับจะได้ทำการ จัดการหูฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพื่อให้เกิดความยุติธรรมและเท่าเทียมกันที่สุดในการตอบคำถามนะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่งครับ
ครับผมน้องปิ่นสูดหายใจลึกๆนะครับ
ต้องขอชื่นชมสปิริตของผู้เข้าประกวดเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริง
ใช่แล้วครับ
นะครับแล้วก็ความแฟร์ในการตอบคำถาม ซึ่งเธอจะทำการสวมหูฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ และถ้าพร้อมแล้ว ผู้เข้าประกวด top four ของเราท่านที่สอง เชิญ
น้องปิ่น ครับผมสำหรับ Final Question นะครับน้องปิ่นครับมีอยู่ว่า หากว่ามีเยาวชนรุ่นใหม่กำลังเกิดความสงสัยว่าการประกวด Miss Grand Thailand มีขึ้นเพื่ออะไร คุณเองในฐานะผู้เข้าประกวดจะมีวิธีบอกกับเยาวชนเหล่านั้นอย่างไรให้เข้าใจถึงบทบาทหน้าที่และคุณค่าของเวที Miss Grand Thailand เพื่อให้เยาวชนสามารถยึดคุณเป็นแบบอย่างที่ดีในอนาคตได้ หกสิบ วินาทีเชิญครับ
เวที Miss Grand มีเพื่อเป็นแพลตฟอร์มให้กับผู้หญิงได้แสดงศักยภาพและความสามารถอย่างเต็มที่ ปิ่นเองเรียนจบแค่กศนค่ะ แต่สามารถพูดได้ถึง ห้า ภาษา และปิ่นยังใช้ภาษามือเพื่อใช้ในการสื่อสารกับพี่แกร็บที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ทุกคนคะ ปิ่นยืนอยู่บนเวทีนี้จากสาวแกร็บสู่สาวแกรนด์และจะเป็นปิ่นมหาชน ปิ่นอยากให้เยาวชนรุ่นใหม่ เห็นว่าไม่ว่าคุณจะมีต้นทุนชีวิตเป็นแบบไหน ทุกอย่างไม่ใช่ข้อจำกัดค่ะ เพียงแค่เรามีความฝัน เป้าหมาย และลงมือทำทันที คุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองค่ะ
เอาละครับและนี่คือคำตอบ ขอประทานอภัยครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่นะครับคือคำตอบของเธอครับ เอ็ม จี แอล แอล หนึ่งสาม ปิ่นพัศวนันท์สิงห์ทิพย์ เรียกได้ว่ารอบด้านจริงๆนะครับ และต่อไปครับ ขอเชิญ เอ็ม จี แอล แอล ศูนย์สอง เฌอเอมชยาธนุชสรทัศน์ครับ
เฌอเอมนะครับขออภัยครับอีกหนึ่งท่านฮะ น้องเบียร์ยังคงอยู่นะครับ เอาละครับน้องเฌอเอมเชิญประจำที่ไมค์ได้เลยครับตั้งใจฟังคำถามนะครับเพราะผมจะอ่านแค่เพียงรอบเดียวและคุณมีเวลาในการตอบคำถามแค่เพียงหกสิบวินาทีเท่านั้นคำถามของคุณมีอยู่ว่า หากว่ามีเยาวชนรุ่นใหม่กำลังเกิดความสงสัยว่าการประกวด Miss Grand Thailand มีขึ้นเพื่ออะไร คุณเองในฐานะของผู้เข้าประกวดจะมีวิธีบอกกับเยาวชนเหล่านั้นอย่างไร เพื่อให้เขาเหล่านั้นเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่และคุณค่าของเวที Miss Grand Thailand และสามารถยึดคุณเป็นแบบอย่างที่ดีในอนาคตได้ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
เอมอยากบอกถึงเรื่องทางเลือกในชีวิตค่ะ เพราะว่าเยาวชนมักจะประสบปัญหากับสองอย่าง หรือไม่ก็ไม่มีทั้งสองอย่าง นั่นคือครอบครัวและการศึกษา ว่าเราสามารถมีชีวิตที่ดีได้ มีทางเลือกอาชีพ เพราะว่ามิสแกรนด์นั้นให้โอกาสกับชุมชน พัฒนาชุมชน และให้โอกาสกับคน เหมือนที่เอมมาประกวดและได้โอกาสทำงานกับชุมชน พัฒนาจังหวัดลำพูน ทั้งที่เอมไม่ได้จบการศึกษาทางนี้ เอ็มอยากให้น้องๆยึดสิ่งนี้เป็นแบบอย่างในวันที่รู้สึกว่าชีวิตไม่มีทางเลือก ว่าเราสามารถหาโอกาสได้ในทุกที่ทุกเวลา แม้แต่ในที่ที่ดูเป็นไปไม่ได้ และอย่างที่เอ็มบอก โอกาสคือสิ่งที่เราต้องหาเอง ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี อย่างคืนนี้เอ็มได้มามากมายแล้วค่ะ แม้ว่าเอ็มจะไม่ได้มง แต่เอ็มบอกเลยว่าชีวิตเอ็มสมบูรณ์เพราะมิสแกรนด์ขอบคุณค่ะ
และนี่นะครับคือคำตอบของเธอ เอ็ม จี แอล แอล ศูนย์สอง เฌอเอม ชยาธนุชสรทัศน์ครับ
ขอเชิญเลยนะครับ ท่านสุดท้าย เอ็ม จี แอล แอล ศูนย์เก้า เบียร์นันมนัสไกรหาครับ หนึ่งนาทีเช่นเดียวกันตั้งใจฟังคำถามของคุณให้ดี เพราะว่าเราจะอ่านคำถามของคุณแค่เพียงหนึ่งรอบเท่านั้น คุณมีเวลา หกสิบ วินาทีในการตอบคำถามครับ
และคำถามสำหรับเบียร์นะครับมีอยู่ว่า หากว่ามีเยาวชนรุ่นใหม่กำลังเกิดความสงสัยว่าการประกวด Miss Grand Thailand มีขึ้นเพื่ออะไร คุณเองในฐานะผู้เข้าประกวดจะมีวิธีบอกกับเยาวชนเหล่านั้นอย่างไร ให้เข้าใจถึงบทบาทหน้าที่และคุณค่าของเวที Miss Grand Thailand เพื่อให้เยาวชนสามารถยึดคุณเป็นแบบอย่างที่ดีได้ในอนาคตเชิญครับ
ค่ะสำหรับเบียร์นะคะ เบียร์อยากจะบอกกับเยาวชนนะคะว่าเวที Miss Grand เป็นเวทีที่รวบรวมบุคลากรที่มีคุณภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็น พี ดี ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด รวมไปถึง Organizer และทีมงานทุกคน รวมไปถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนางงาม นั่นก็คือช่างแต่งหน้า ช่างทำผม รวมไปถึงคนที่ทำชุดให้กับเรา นี่แหละค่ะคือบุคลากรที่มีคุณภาพมากๆ และสิ่งสำคัญนะคะ นั่นก็คือตัวนางงามค่ะ เพราะว่านางงามที่มาที่นี่เพื่อมาโชว์ศักยภาพและความสามารถของตัวเอง และความเป็นตัวเองค่ะ และสิ่งสำคัญที่เบียร์พูดมาเสมอและตลอด Miss Grand Thailand เป็นเวทีที่คอยยืนอยู่เคียงข้างประชาชนและประชาธิปไตยตลอดค่ะ นี่แหละค่ะ ทำให้เบียร์รู้สึกว่า มิสแกรนด์ไทยแลนด์เป็นเวทีอันดับหนึ่ง เราควรภูมิใจนะคะ ที่เรามีเวทีเป็นของคนไทยเอง และเป็นเวทีที่คอยยืนอยู่เคียงข้างประชาชนและประชาธิปไตยตลอดมา ขอบคุณค่ะ
และนี่นะครับคือคำตอบของเธอ เอ็ม จี แอล แอล ศูนย์ เก้า เบียร์นำรัตน์ไกรหานั่นเองครับ คุณสิเกมครับเรียกได้ว่าตัดสินใจยากแทนท่านคณะกรรมการจริงๆนะครับในช่วงนี้
ถูกต้องครับท่านคณะกรรมการถ้าเกิดว่าสังเกตนะฮะตอนนี้คือมองไปหน้านิ้วคิ้วขมวดกันเลยทีเดียวเพราะว่า
ครับผม
สี่สาวสี่คำตอบสี่คนสุดท้ายผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ลำพูนลำปางนี้นะครับบริหารจัดการเวลากันได้ดีและตอบคำถามกันได้นะครับ มีความหลากหลายแต่ก็แสดงทัศนคติของเธอในมุมมองของเธอให้เราได้เห็นและรู้จักตัวตนของเธอขอเสียงปรบมือให้กับ
ครับผม
top four ของเราดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ครับผมแขกผู้เกียรติทุกท่านครับก่อนที่เราจะทราบนะครับว่าใครคือว่าที่มิสแกรนด์ลำพูนและมิสแกรนด์ลำปาง สองพันยี่สิบสาม กันนั้นนะครับในช่วงนี้ผมมีรางวัลพิเศษหลากหลายรางวัลนะครับที่จะมามอบให้กับพวกเธอนอกเหนือจากสี่คนแล้วในตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกสิบสี่คนด้านบนเวทีด้วยครับ คำถามของเฌอเอมนะครับมีอยู่ว่า ในปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์มีการใช้คำวิพากษ์วิจารณ์นางงามในทางที่ไม่ดี คุณมีความคิดเห็นและจะจัดการปัญหานี้อย่างไร หกสิบ วินาทีเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เอมคิดว่าเราไม่มีวิธีจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ เพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์เป็นหนึ่งในสิทธิเสรีภาพซึ่งคนไทยทุกคนควรมีภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย แต่สิ่งที่เอมอยากจะฝากถึงแฟนนางงามและคนทั่วไปทุกท่าน ไม่ใช่แค่เพียงกับวงการนางงาม แต่การกับกับการติชมบุคคลสาธารณะ นั่นก็คือทุกคนมีตัวตนหลายด้าน ที่สำคัญก็คือทุกคนเองก็มีด้านที่คุณไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปต้องตระหนักอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่นางงามต้องตระหนักเหมือนกัน เมื่อคุณเป็นนางงาม มีชื่อเสียง คุณมีชีวิตอยู่บนสองระนาบเท่านั้น หนึ่ง คุณอยู่บนความเข้าใจของตัวเอง สอง คุณมีชีวิตบนความเข้าใจของคนอื่น และ ในการจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของเอมเองนะคะ เอมจะต้องเข้มแข็งยืนหยัดกับแนวคิด เพื่อบอกว่าแม้ว่าจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์มาอย่างไร เราก็พร้อมจะบอกในสิ่งที่เราเชื่อเสมอ พร้อมจะ advocate อุทิศให้กับสิ่งที่เราคิดว่าดี และทำอย่าหยุด เพราะระหว่างทางที่คุณบากบั่น คุณจะเจอคนที่สนับสนุน และคนเหล่านั้นจะทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์หรือแม้แต่สิ่งที่คุณคิด
ขอบคุณครับ หมดเวลา หกสิบ วินาทีครับ นั่นคือคำตอบของเธอครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ มิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ ยินดีด้วยครับกับ M G L L ศูนย์สอง เฌอเอม ชยาธนุชสรทัศน์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ มิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบสาม ครับ